สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีรอบสองค่ะ รอบแรกเรื่องเปิดไม่ค่ะมุเจ้าค่ะ มามาแย่งเขาแล้วแต่ก็ยังลืมในหน้าที่ของเจ้าของนะคะ นี่แหละค่ะ สาวอุดรโตจริงค่ะ สาวอุดรตัวจริงเสียงจริงนะคะ เดี๋ยวแอนจะเอาอันนี้ไปเทด้วยนะคะ ปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะแอนใช้ปอเปี๊ยะผักนะคะ ปอเปี๊ยะผักออกบุฟเฟ่ค่ะ เพราะว่าบุฟเฟ่ของเราของเรามีราคาที่ถูกนะคะ ราคาที่ถูกแล้วก็อ่าปอเปี๊ยะผักที่เขาซื้อมาจากร้านส่งร้านที่เขาส่งของของไทยน่ะ สินค้าของเขากับไม่ได้แพงเกินไปนะคะ แต่ว่า อ่าถ้าเรามาใช้เป็นปอเปี๊ยะห่อปอเปี๊ยะพวกเนื้อพวกหยังที่เขาห่อเองน่ะต้นทุนเขาสิสูง แล้วก็เวลาที่เรามานั่งห่อด้วยค่ะ อันนี้คือหอมนะคะ ใส่หอมลงไปผัดค่ะ ใส่หอมลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ บุฟเฟ่ของเรานี่นะคะเพื่อนๆบุฟเฟ่ของเรานี่เป็นบุฟเฟ่ที่ขายในราคาค่อนข้างที่จะต่ำในแต่ละวันนี่เฮาสิมีอาหารอยู่อ่าเป็นนาทีทองนี่หกเมนูด้วยกันเด้อค่ะเด้อสิมีแกงกะทิ อ่าผัดเปลี่ยนกันแล้วแต่ว่าเราจะแกงอะไรมีผัดต่างๆนานาแล้วก็มีผัดเส้นนะคะแล้วก็ปอเปี๊ยะแล้วก็ทอดไก่ค่ะ เขาก็สามารถที่สิมีอาหารหวานอาหารคาวควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะว่าบุฟเฟ่แอนขายในราคาที่ต่ำค่ะ ถ้าใครอยากจะกินอาหารหวานเราก็ขายแค่แค่ไอศครีมนะคะ เพราะว่าบ่ได้มีอาหารเมนูหวานเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักของเขาจะมีอยู่แค่สามตัวเหมือนเดิมนะคะ ผัดกะเพรา หน่อไม้ของเราบางคนอาจจะงงว่า เฮ้ยแอน ผัดกะเพรามึงทำไมมึงใส่ผักหน่อไม้ใส่หอม ใส่นู่นใส่นี่นะคะ อย่างงงเลยค่ะ เพราะว่าฝรั่งมันกินแบบนี้ค่ะ มันกินแบบนี้นะคะ ถ้าจะให้ไปใส่แค่หมูบดนี่ก็บอกหลายครั้งแล้วว่าขายบ่ได้แน่นอนค่ะมื้อเจ้าค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆฝั่งคนไทยที่มาสั่งผัดแบบว่าผัดกะเพราจริงๆ เราทำได้ไหม ทำได้คือกันค่ะ เพราะว่าที่แน่ๆรู้อยู่แล้วว่าคนไทยกับฝรั่งเขากินแตกต่างกันเนาะค่ะ แต่ว่าลูกค้าของแอนนี่ส่วนใหญ่จะเป็นสิเป็นชาวสวีเดนเด้อค่ะเด้อ จะเป็นคนอ่าประเทศสวีเดนเลยค่ะ อาหารของแอนนี่เลยสิเน้น รสหรือเล่นเล่น <laughs> หรือเน้น สไตล์ของฝรั่งเลยนะคะ ไทยแบบประยุกต์ประยุกต์ค่ะ แต่ในบางพื้นที่นี่ คนไทยของเขาเยอะนะคะเพื่อนๆ อย่างในเมืองเยตบอยจริงๆน่ะ มันเป็นแหล่งชุมชนของคนไทยนะคะมื้อเจ้าคะ เพิ่นก็อาจจะมีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารไทยจ๋าขายจั่งซี้นะคะ แต่ทางร้านเฮาบ่มีค่ะ แต่มาสั่งน่ะเป็นเมนูอย่างผัดกะเพราไข่ดาวจั่งซี้แอนก็เฮ็ดให้ได้คือกันค่ะ ใน ในสไตล์ของอ่า ของคนไทยค่ะ อยู่กับพื้นที่เนาะค่ะเนาะ ว่าพื้นที่ของเรามันมันอยู่ในชุมชนอะไรจั่งซี้ค่ะ บางคนนี่ คนไทยมานะคะ บางคนคนไทยมานี่ อยากมากินอาหารบ้านเราเราก็เข้าใจนะคะ บางครั้งแอนมีอาหารไทยที่แบบว่าเป็นไทยจริง ๆ เป็นอีสานจริง ๆ เก็บไว้ที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาบ่กินหมดไม่ใช่ ไม่ใช่เหลือกินนะคะ ที่เฮาแบ่งไว้นะคะเฮาถามเพิ่นว่าเพิ่นเอาบ่ถ้าเพิ่นเอาจั่งซี้แอนยังเอาให้เลยนะคะบ่บ่แม่นเลี้ยงเสียหายเด้อค่ะ แล้วก็มันมันบ่แม่นอ่ามันไม่ใช่อาหารเหลือกินด้วยจั่งซี้แหมค่ะ อ่า เฮาก็แบ่งกันกินไปจั่งซี้เฮาก็เข้าใจว่าต่างบ้านต่างเมือง มันอยากกินแท้เด้มื้อเจ้า อยากจะกินอ่าเมนูที่เป็นอาหารของเราจริงๆจั่งซี้ค่ะแอนก็เข้าใจอย่างผัดอย่างทอดนี่มันก็เป็นเมนูที่แบบว่าหากินได้ง่ายๆจั่งซี้แหมค่ะ แต่นานๆแอนจะมีลูกค้าคนไทยทีนึงหรือ หรือส่วนใหญ่นี่ ถ้าเพื่อนเรานี่เฮาก็บ่ได้เอิ้นว่าลูกค้าอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามีหยังเฮาก็กินนำกันจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าละอันลูกค้าคนไทยของแอนนี่หมายถึงว่าเพิ่นมากินเพิ่นมาจ่ายตังค์เต็มจั่งซี้เหมือนกับลูกค้าทั่วไปจั่งซี้นานๆจะมีมาหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่า ซุมชนที่แอนอยู่แอนเคยบอกไปในหลาย ๆ คลิปแล้วว่าแอนไม่ได้อยู่ที่มีชุมชนคนไทยเยอะ ๆ นะคะ ถึงเป็นเหตุผลอีกหนึ่งว่าอาหารที่แอนขายอยู่ในร้านของเรานี่ จะเป็นสไตล์ไทยประยุกต์ที่เป็นของคนต่างชาติกินโดยตรงเลยค่ะ อย่างพริกนี่เราเอามาผัดกะเพรานี่นะคะ เราจะไปใช้พริกพริกแดงพริกสดบ้านเราพริกแดงจินดามาผัดเฉยๆน่ะเฮาก็ผัดบ่ได้เด้อค่ะเพิ่นกินบ่ได้ค่ะเพิ่นกินบ่ได้นะคะ เราต้องเอามีเทคนิคในการทำพริกยังไงให้เขาบ่เผ็ดเกินนำเด้อค่ะหมู่เจ้า แต่หลายๆคนก็คงจะจะฮู้แล้วล่ะเนาะค่ะว่าพริกจินดาของเราเอามาทำยังไงไม่ให้เผ็ดเกินนั่นสิค่ะ แล้ว สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวสิเอาไปให้เบิ้งค่ะ กะเพราป้ายแดงเด้อค่ะเด้อนี่เบิ้งค่ะ กะเพรากะเพราป้ายแดงนี่เขาจะไม่เหมือนรถป้ายแดงนะคะ <laughs> กะเพราป้ายแดงนี่หมายถึงกะเพราลดราคาค่ะ เป็นสีดำๆนั่นสิค่ะ มาเลยนะคะกะเพราป้ายแดงค่ะ แต่เป็นกะเพราไทยนะคะเฮาก็เอามาผัดออกบุฟเฟ่ได้ค่ะกะเพราราคาเต็มเราก็เก็บเอาไว้ผัด เทคเอาเวย์ผัดออกอาหารตามสั่งนะคะ นี่ ขนาดซีมกันนะ น้ำตาลยังไม่ไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ แค่นี้นะคะเฮาก็สิได้ผัดกะเพราหมูสุดแสนอร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ วันนี้รสชาติค่อนข้างที่จะเผ็ดนะคะ บอกเลยค่ะ ชิมอีกรอบสิ ให้เบิ้งค่ะ หน้าตากะเพราของเรานะคะ แล้วอาหารไทยประยุกต์ของเรานี่ถามว่าขายจริงไหม เราทำจริงขายจริงได้จริงๆค่ะมุเจ้าคะเพราะว่าใครๆก็ตามที่อยู่ที่ทำธุรกิจที่ครัวธุรกิจต่างแดนนะคะแอนเชื่อค่ะว่าอาหารไทยที่จะเอามาขายให้ฝรั่งนี่ถ้าคุณทำอาหารไทยจ๋าคุณขายไม่ได้นะคะแต่ถ้าคุณทำในอาหารไทยประยุกต์นี่คุณจะทำยังไงรับรองเลยค่ะว่าขายดีและที่สำคัญอย่าลืมใส่ใจลงไปด้วยเด้อค่ะเด้ออีหยังกะสร้างที่เฮาเฮ็ดด้วยความรักด้วยความชอบงานทุกๆอย่างมันจะออกมาดีค่ะไปแล้วนะคะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะเอากะเพราหมูมาฝากเนาะค่ะเนาะกะเพราหมูกะเพราป้ายแดงค่ะมาฝากไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแชร์สาวอุดรนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ